รีวิว Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก K สอง ไมค์ wireless ที่มีพร้อมหน้าจอแล้วก็เคสชาร์จ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Digital to Home ก็จะมารีวิวไมค์ Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก K ทู นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นไมค์ตัวท็อปของแบรนด์ Boya เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีจอแสดงผลนะคะ แล้วก็มากับ Charging Case ด้วยนะคะสำหรับคุณภาพเสียงของตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าคุณภาพเสียงที่ดีมากๆ มีความนุ่ม แล้วก็มีความทุ้มค่ะ ถ้าใครที่ชอบ character เสียงแบบนุ่มๆทุ้มๆนะคะ แล้วชอบแบรนด์ Boya ด้วยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะ และราคานะคะก็ไม่แพงอีกด้วย ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นเซตตัวส่ง สอง รับ หนึ่ง นั่นเอง เรามาดูภายในกันนะคะว่าไมค์หน้าตาเป็นยังไงและใช้งานยังไงค่ะ เปิดออกมานะคะก็จะเจอไมค์สามชิ้นแบบนี้นะคะ ตัว ที เอ็กซ์ นะคะก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณนั่นเอง เอาไว้หนีบกับพิธีกรให้พิธีกรพูดนะคะ ซึ่งตัวนี้มีด้วยกัน สอง ตัวก็สามารถที่จะพูดพร้อมกันได้ สอง คนค่ะ และตัว อาร์ เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น receiver นะคะ ตัวนี้เอาไว้เป็นตัวรับสัญญาณค่ะ เอาไว้ติดกับกล้องนั่นเอง โดยเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะใช้งานได้กับกล้องหรือว่าคอมพิวเตอร์เป็นหลักค่ะ เพราะว่าเขามากับแจ็ค สามจุดห้า นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานกับมือถือนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใช้มือถือ Android ที่เป็น Type C นะคะ ก็ซื้อตัวแปลง Type C ค่ะ แต่ถ้าเป็นมือถือ iPhone ก็ซื้อตัวแปลง Lightning นั่นเองนะคะ แนะนำว่าควรที่จะซื้อของแท้นะคะ ถึงจะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ถ้าซื้อของเทียบเนี่ยแนะนำว่าเป็นของเทียบมีแบรนด์หน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับสายกล้องค่ะ ซึ่งก็จะเป็น สอง สายนะคะ เป็นสายที่ใช้กับกล้องดิจิตอลค่ะ เป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส ตัวนี้จะใช้กับกล้องนั่นเอง สังเกตง่ายๆค่ะว่าเขาจะมีกระดาษแปะไว้นะคะว่าแบบใช้กับอะไรนั่นเอง หรือสังเกตที่ตรงขีดของตัวแจ็ค สามจุดห้า ถ้าเป็น สอง ขีดใช้กับกล้องค่ะ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งนะคะ เป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ อาร์ เอส ค่ะ อันนี้เนี่ยจะใช้กับมือถือนะคะ ที่เป็นพอร์ตแบบ สามจุดห้า นั่นเองนะคะ สังเกตก็คือเขาจะมีป้ายแปะไว้ค่ะ ว่าจะเป็นใช้กับมือถือ แล้วตรงขีดของแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้ก็จะมี สาม ขีดด้วยกันค่ะ และสิ่งที่มาอีกนะคะ ก็จะมีคู่มือ มีสติกเกอร์ แล้วก็จะมี dead cat นะคะ สอง อัน เอาไว้ใช้กับไมค์ทั้ง สอง ตัวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นขนปุยๆ น่ารักน่ารักนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ใส่กันลมหรือว่ากันเสียงรบกวนรอบนอกได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาดู body ของเจ้าไมค์ตัวนี้นะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัว ที อาร์ เอ็กซ์ ก่อนเลยค่ะ ตัว ที อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบคลิปหนีบนะคะ เอาไว้หนีบกับหัวกล้องง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างๆนี้นะคะเขาจะมี สาม ปุ่มค่ะ ก็จะเป็นปุ่มลบ ปุ่มบวก แล้วก็ปุ่ม mute นะคะสำหรับปุ่ม mute นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นปุ่ม power ด้วยเลย เวลาใช้นะคะ ก็กดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะทำการเปิดเครื่องหรือว่าปิดเครื่องได้นั่นเองค่ะ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือทำหน้าที่ mute เสียงหรือว่าปิดเสียงเวลาที่เราไม่ใช้งานไม่อยากให้เสียงเข้าไมค์นั่นเองค่ะและอีกปุ่มหนึ่งนะคะ ปุ่มบวกก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้เพิ่มระดับเสียงนั่นเองนะคะ หรือว่าเอาไว้ตั้งค่า setting ต่างๆ ค่ะ กดที่ปุ่มบวกได้เลย ส่วนปุ่มลบนะคะ ก็เป็นปุ่มที่เอาไว้ลดระดับเสียงค่ะ ถัดมาอีกข้างหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีพอร์ต Type C นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้สำหรับชาร์จไฟนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ บนหัวตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีรูแจ็ค สามามจุดห้า ค่ะ จะเป็นรูที่มีภาพหูฟังกำกับไว้ ตรงนี้เนี่ยก็เอาไว้มอนิเตอร์เสียง และส่วนอีกช่องนึงนะคะ เป็น Line out ตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้เสียบกับสายเคเบิลที่เชื่อมต่อกับกล้อง หรือว่าอุปกรณ์ของเรากับไมค์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัว ที เอ็กซ์ นะคะ หรือว่าตัวส่งสัญญาณกันบ้าง และสำหรับตัวส่งสัญญาณหรือว่าตัว ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะเขาก็มีปุ่มเหมือนกันค่ะ สาม ปุ่มทำหน้าที่เหมือนกันเลยก็คืออาปุ่ม mute เสียงหรือเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มบวกปุ่มลบนะคะ เอาไว้เพิ่มหรือลดระดับเสียงค่ะ แล้วก็ตัวปุ่มบวกเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่า setting ไมค์ได้นั่นเอง และส่วนข้างๆตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพอร์ต Type C ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเอาไว้ชาร์จแบตนั่นเองนะคะ กรณีที่เราไม่ได้ชาร์จในเคสชาร์จหรือเอาไปชาร์จแยกเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเขามีรูสำหรับชาร์จให้ และส่วนด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรับเสียงนะคะ เป็นไมค์รับเสียงอยู่บนนี้นั่นเองค่ะ และถัดไปนะคะจะเป็นไมค์หรือว่า Line In ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับไมค์นอกหรือว่าลาวาเลียได้นั่นเองค่ะ และข้างหลังตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบคลิปหนีบนั่นเองนะคะ สามารถเอาไว้หนีบกับบนเสื้อผ้าของเราได้ค่ะ จะเห็นว่ามันจะมีไอตัวสีทองทองสามจุดตัวนี้นะคะ ก็เป็นเออหน้าสัมผัสที่เอาไว้ชาร์จกับเคสได้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ชาร์จเคสนะคะ ก็ให้แกะสติกเกอร์ออกมาด้วยนะคะ จะได้ชาร์จเข้าค่ะ เปิดเครื่องมานะคะ เขาก็จะมีจอ โอ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ เขาก็จะโชว์ในเรื่องของสัญญาณรับเสียงนะคะ แล้วก็จะมีตัว A ตัว B นะคะ ก็หมายถึงตัวส่งสัญญาณตัว A ตัว B นั่นเองค่ะ และตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยว่าเสียงตอนนี้อยู่ที่ระดับ หก ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าระดับเสียงได้สูงสุดที่ หก ระดับนั่นเอง และต่อมาเขาก็จะโชว์ในเรื่องของสถานะแบตเตอรี่อีกด้วยนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ อย่างในคลิปนี้ตอนนี้นะคะ ก็ยังพอเหลือแบตเตอรี่ให้เราสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็ให้กดที่ปุ่มเซตนะคะ หรือตัวบวกนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มหรือลดระดับเสียงนะคะ ก็ให้กดปุ่มบวกปุ่มลบตรงนี้นะคะอ่ะอย่างเราจะลดระดับเสียงเหลือประมาณ ห้า หรือ สี่ หรือ สาม ก็สามารถกดตรงข้างๆนี้ได้เลยนะคะทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวส่งสัญญาณกันบ้างนะคะ กดที่ปุ่มมิวค้างไว้แบบนี้ก็จะเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็มีสัญญาณการรับเสียงนะคะ แล้วก็ระดับไมค์ค่ะ และข้างๆหลอดตรงนี้นะคะ ก็คือเสียงเดซิเบลที่เราพูดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าขีดๆตรงนี้มันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าไมค์เนี่ยรับเสียงเข้าแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ และตัวต่อไปก็เป็นสถานะแบตเช่นกันค่ะ ถ้าเราอยากจะทำการตั้งค่านะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มเซตค้างไว้นะคะ ถ้ากดหนึ่งทีเนี่ยมันอาจจะยังมาที่เมนูตั้งค่าไม่ได้ต้องกดตัวเซตค้างไว้ด้วยนะคะ เมนูของเขาเนี่ยก็จะมีเนี่ย input mic in mic gain นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระดับเสียงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้อยู่ที่หกทับหกค่ะ ต่อไปก็เป็น mute enable นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถมาตั้งค่าได้นะคะ ว่าจะทำการ mute เสียงไหม อย่างวิธีการตั้งค่านะคะ ก็ให้เรากดปุ่มเซตค้างไว้นะคะ มันก็จะขึ้นแถบเมนูนะคะ ให้เราเลือกค่ะ เราจะเลือก enable หรือ disable นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลย พอเราเลือกแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มเซตค้างไว้ค่ะ อ่า มันก็จะเซตเป็นเมนูนี้ให้เรานะคะ อ่า ต่อไปมันก็จะมี backlight on ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ไมค์เนี่ย สูญเสียแบตเตอรี่เยอะเราก็สามารถที่จะมาปิดหน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วต่อไปอ่ะ connect แล้วก็ภาษานะคะ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษเป็น basic ทั่วไปค่ะอ่ะแล้วก็ restore แล้วก็บอกเวอร์ชันนะคะ ซึ่งตัวนี้เวอร์ชันจะอยู่ที่ วี หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ค่ะอ่ะมันกดต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดลบนะคะ เพื่อเป็นการย้อนกลับไปที่เมนูเดิมนั่นเองนะคะ นี่สามารถทำง่ายๆแบบนี้เลย อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราต้องการจะตั้งค่าเมนูอะไรเนี่ยก็ให้กดปุ่มเซตค้างไว้ค่ะ มันก็จะขึ้นแถบแบบนี้ให้เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ และถ้าเราอยากจะออกจากเมนูตั้งค่านะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มลบค้างไว้ค่ะ มันก็จะกลับไปหน้าจอ Info ตรงนี้ให้เราค่ะ ใช้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบคุณภาพเสียงของเจ้า Boya บี วาย เอ็กซ์ เอ็ม หก K ทู ตัวนี้นะคะ ว่าเขาจะให้ character เสียงแบบไหน และเสียงของเขาเนี่ยจะดังฟังชัดหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ติดตั้งไมค์ Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก K ทู ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือ character เสียงที่ได้จากไมค์ Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก ตัวนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีโหมดตัดเสียงรบกวนโดยตรงนะคะ โดยเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะตัดเสียงรบกวนให้อยู่แล้ว อาจจะไม่ได้แบบว่าตัดเสียงเงียบกริบจนไม่เหลือ ambient ใดๆนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยยังให้ความเป็นธรรมชาติค่ะ ยังสามารถที่จะเก็บ ambient รอบนอก เก็บเสียงบรรยากาศในแต่ละสถานที่ได้ดีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปนะคะ ให้ความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ และมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่มีลูกค้าเนี่ยถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าตัว Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก เอส และ Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก เค เนี่ยต่างกันยังไง เพราะว่าเรามี เอ็กซ์ เอ็ม หก สอง รุ่นนั่นเองค่ะ รุ่น S เนี่ยเขาจะไม่มี Charging Case ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกันแค่ราคาเท่านั้นค่ะสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะคะ และสเปคเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันทุกอย่างค่ะจำให้ดีนะคะว่าตัวที่มี Charging Case เนี่ยจะเป็น Boya เอ็กซ์ เอ็ม หก K ทู ค่ะ ซึ่งก็จะมีในรุ่นของ สอง ตัวส่งสัญญาณนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ตัวรับสัญญาณนั่นเองค่ะ แต่สำหรับแบบ หนึ่ง ตัวรับสัญญาณเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเคสนั่นเองค่ะ และสำหรับตัว S จะไม่มี Charging Case นะคะ ก็จะมาแบบเปล่าๆเลย แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะแบตอึดมาก เฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้แทบจะทั้งวันค่ะ แต่ถ้าใครที่กังวลนะคะ อยากให้มี Charging Case ด้วย หรือว่าอยากจะใช้ไประหว่างวัน แล้วก็ชาร์จด้วยเนี่ยก็ซื้อแบบที่มีเคสค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ราคาก็ต่างกันไม่เกิน สองพัน นั่นเองค่ะ ยังไงก็เช็คราคาดูได้ที่เว็บไซต์ Digital to Home ค่ะ อย่าลืมนะคะ ของแท้เนี่ยต้องซื้อแบบที่มีสติกเกอร์ Apogee ด้วยค่ะ รับประกัน สอง ปีนะคะ ซื้อของแท้ซื้อให้ชัวร์ก็ซื้อกับ Digital to Home ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย